สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังรับฟังการแบ่งปันเรมาเฝ้าเดี่ยว ในซีรีส์ชื่อ กลับคืนสู่ความบริบูรณ์โดยพระเจ้า สำหรับคลิปนี้เป็นตอนที่ 12 EP 12 นะครับ เราจะเฝ้าเดี่ยวด้วยกันต่อจากเมื่อวาน โดยใช้พระคัมภีร์ปฐมกาลและตอนนี้ก็อยู่บทที่ 15 นะครับ ตอนที่แล้วเมื่อวานก็คือข้อ 1-3 อับรามกำลังหดหู่ท้อแท้ท้อถอยซึมเศร้าอยากตาย เพราะว่าไม่มีวี่แววที่พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเขา เขารอมา10 ปีแล้วก็ยังไม่มีลูกสักที จนเขาเริ่มจะสูญเสียความหวัง และพยายามมองหาทางออกของมนุษย์ คือจะเอาคนใช้ของเขาที่ชื่อเอลีเอเซอร์มาเป็นทายาทแทนนะครับ แต่ว่าในปฐมกาลบทที่ 15 ข้อ 4 ถึง 21 ก็เป็นการตอบสนองที่ลึกซึ้งที่สุดของพระเจ้ากับสภาพจิตใจของอับรามในตอนนี้นะครับ นี่ก็คือส่วนที่พระเจ้าจะกอบกู้ฟื้นฟูให้เขากลับสู่ความบริบูรณ์ เรมาที่ผมได้รับก็คือการกอบกู้ฟื้นฟูจากพระเจ้า เป็นการกอบกู้อะไรครับ มันยังไม่ใช่การกอบกู้ฟื้นฟูบ้านรถทรัพย์สินเงินทองที่คุณเคยสูญเสียไปนะครับ หรือความอยากจะได้ลูกแต่ไม่ได้สักที พระเจ้าไม่ได้กอบกู้ฟื้นฟูสิ่งที่อับรามอยากจะได้เลยนะครับ ดังนั้นผมขอหนุนใจว่าอย่าด่วนไปคิดแต่ถึงเรื่องการกอบกู้บ้านรถทรัพย์สินเงินทอง ที่สูญเสียไป หรือ ลูกหรือความสุขสบาย เพราะว่าพระเจ้าจะเริ่มทำการกอบกู้ฟื้นฟูอะไรก่อนเลยครับ พระองค์จะกอบกู้ฟื้นฟูข้างในตัวคุณก่อนนะครับ ไม่ใช่ข้างนอก พระองค์จะกอบกู้ สภาพจิตวิญญาณและจิตใจภายในของคุณก่อน แล้วในอีกหลายวันหรือหลายเดือนหรือหลายปี วัตถุสิ่งของภายนอกที่สูญเสียไป หรือสิ่งที่คุณอยากจะได้มาก มันจึงจะค่อยๆทยอยได้รับการกอบกู้ฟื้นฟูกลับสู่ความบริบูรณ์ได้นะครับ ทำไมจึงเป็นเช่นนี้ล่ะครับ ก็เพราะพระเจ้าทรงห่วงใยคุณมากไงล่ะครับ แต่ความห่วงใยของพระองค์มันจะตรงกันข้ามกับคุณนะครับ ขณะที่คุณมัวแต่ห่วงบ้าน ห่วงรถ ห่วงทรัพย์สินเงินทอง ห่วงความสะดวกสบายของร่างกาย ห่วงหน้าตา ห่วงชื่อเสียงสังคม ซึ่งพระคัมภีร์ก็เรียกว่าเนื้อหนัง แต่พระเจ้าห่วงอะไรครับ พระเจ้าห่วงจิตวิญญาณและจิตใจภายในของคุณก่อนนะครับ มากกว่าเนื้อหนังหรือสิ่งของภายนอกครับ เป็นคริสเตียนต้องเข้าใจตรงนี้มากๆนะครับ ว่านี่เป็นน้ำพระทัยดีเลิศของพระเจ้าที่มีต่อคริสเตียนเราทุกคนครับ ดังนั้น คุณควรจะรับการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจใหม่ แต่เนิ่นๆซะตอนนี้นะครับ หันมาห่วงในสิ่งที่พระเจ้าห่วงนะครับ พระองค์ห่วงจิตวิญญาณและจิตใจภายในของคุณก่อนสิ่งอื่นใด ดังนั้นอย่ามัวไปหมกมุ่นห่วงกังวลแต่ทรัพย์สินเงินทอง หรือธุรกิจการงานมากเกินไป มันก็มีการห่วงอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าพระองค์ก็ต้องการให้เราเป็นผู้อารักขาที่ดีแต่อย่าให้ห่วงมากเกินไปจนแซงหน้าพระเจ้านะครับ และเมื่อจิตใจภายในของคุณ มีความเชื่อมีความรักมีความหวัง หวังใจในพระเจ้านะครับแล้วก็มีความชื่นชมยินดีมีสันติสุขในพระเจ้าแล้ว เดี๋ยวเจ้าบ้านรถทรัพย์สินเงินทอง ธุรกิจความเจริญรุ่งเรืองต่างๆสิ่งจำเป็นทั้งหลายมันจะค่อยๆตามมาเองแหละครับ ดังที่พระเยซูกล่าวไว้ในยอห์นบทที่6ข้อ63ที่กล่าวว่า จิตวิญญาณเป็นที่ให้มีชีวิตส่วนเนื้อหนังไม่มีประโยชน์อันใดเห็นไหมครับพี่น้อง สำหรับอับรามเขามาถึงจุดสิ้นหวังหมดหวังในพระเจ้าแล้วนะครับ เขาจึงได้ตัดสินใจจะยกมรดกให้คนใช้ที่ชื่อเอลีเอเซอร์เพื่อจะได้เป็นทายาทสืบสกุลของเขาไงล่ะครับ ดังนั้นพระเจ้าจึงต้องรีบเข้ามาแทรกแซงการตัดสินใจของเขา เพราะพระองค์รู้ว่าเขากำลังเริ่มจะหมดความอดทนและสิ้นหวังแล้ว พระองค์จึงเข้ามากอบกู้ฟื้นฟู กอบกู้ฟื้นฟูอะไรครับ ก็กอบกู้ฟื้นฟูความหวังใจที่มีต่อพระองค์ไงล่ะครับซึ่งมันกำลังตายซากแล้ว ความหวังต่อพระสัญญาของพระเจ้าของอับรามกำลังอับปางแล้ว นี่ก็คือการกอบกู้ฟื้นฟูจากข้างในตัวของอับรามก่อนเลยนะครับ พี่น้องที่รักวิธีของพระเจ้าไม่ใช่เสกให้เขาได้มีลูกทันทีนะครับเพื่อจะกอบกู้ความหวังใจในพระองค์ให้กลับคืนมาไม่ไม่ไม่ พระองค์ไม่ได้ทำแบบนั้น เช่นเดียวกันวิธีของพระเจ้า ที่จะสร้างความหวังใจในตัวพระองค์ให้แก่คุณ มันก็ไม่ใช่เสกสิ่งที่คุณอยากจะได้ และคุณรอคอยพระสัญญา จากพระองค์มานานให้คุณได้ทันทีเพื่อจะฟื้นฟูให้คุณมีความหวังใจในพระองค์ไม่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 พระองค์ไม่ได้ใช้วิธีนี้นะครับ พระองค์ทำอย่างไรครับอับรามครับ ในข้อ4พระเจ้าก็มาตอบอับรามทันทีอย่างชัดเจนว่า อับรามไม่ใช่เอลีเอเซอร์ คือพระเจ้าปฏิเสธนะครับปฏิเสธแผนสองของอับรามที่เป็นทางลัด พระองค์ยืนยันว่าคนที่จะรับมรดกของเจ้าคือลูกชายแท้ๆของเจ้าเอง เห็นไหมครับพี่น้อง ตรงนี้เรมาที่ผมได้รับก็คือพระเจ้าไม่อวยพรแผนเอลีเอเซอร์ ตรงนี้แสดงถึง เมื่อ คุณอดทนรอพระสัญญาไม่ไหวและคุณกำลังสร้างทางลัดของตัวขึ้นมา พระเจ้าก็จะพูดอย่างชัดเจนว่า นั่นไม่ใช่วิธีของเรา แต่ถ้าคุณยังดื้อฝืนทำ พระองค์ก็คงจะต้องปล่อยให้คุณทำไป และมันก็จะเสียแผนของพระเจ้านะครับแล้วก็จะเป็นผลร้ายต่อตัวคุณเองครับ พระเจ้าต้องการให้เราอดทนรอพระสัญญา ไม่ใช่ดิ้นรนหาทางแก้ปัญหาแบบผิดๆด้วยวิธีของมนุษย์ คุณควรจะต้องยืนหยัดในความเชื่อและมีความหวังใจในพระองค์ไปให้ถึงที่สุดเลยนะครับ อย่าละทิ้งความเชื่อและความหวังใจในพระองค์ให้อับปางไป แต่หันมาใช้วิธีที่จะตอบสนองความต้องการตัวเอง โดย ใช้แผนสอง ที่คุณคิดขึ้นเอง อย่าเด็ดขาดนะครับ และ พระองค์ก็ยังไม่ได้เสกให้อับรามกับภรรยามีลูกทันทีด้วยนะครับ อับรามก็ยังจะต้องรอพระสัญญาต่อไปอีกนานแค่ไหนรู้ไหมครับ ก็ต้องรอไปอีก15 ปีเลย จนกว่าเขามีอายุ100 ปีแก่งอมแล้ว จึงจะมีลูกที่ชื่ออิสอัคนะครับ ซึ่งเป็นลูกแห่งพระสัญญา คราวนี้มาดูข้อ 5 พระเจ้าไม่เพียงแค่พูดแต่พระองค์ทำอะไร พระองค์ก็พาอับรามผู้ที่กำลังหดหู่ห่อเหี่ยวท้อแท้สิ้นหวัง นอนก่ายหน้าผากอยู่ในเต็นท์ ให้ออกมานอกเต็นท์และให้เขาเงยหน้ามองดูดวงดาว พี่น้องที่รักทำไมต้องเงยหน้ามองดูดวงดาว คุณสงสัยไหมครับ นั่นก็เพราะพระเจ้ากำลังต้องการจะเปลี่ยนโฟกัสของอับรามไงล่ะครับ จากการที่เขามัวเอาแต่จดจ่อที่ปัญหาก็คือความแก่ชรา เมียเป็นหมัน จดจ่ออยู่แต่กับความเป็นไปไม่ได้ แต่พระองค์ต้องการให้เขาหันไปจดจ่อที่จักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล ซึ่งเกิดจากฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ ผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกแทนไงล่ะครับ เรมาที่ผมได้รับก็คือ พระเจ้าฟื้นฟูความหวังของเรา โดยการขยายมุมมองนะครับ อับรามกำลังกังวลเรื่องทายาทแค่คนเดียว แต่พระเจ้าให้เขามองดูดาวนับไม่ถ้วนบนท้องฟ้า นี่เป็นวิธีของพระเจ้าครับ คือเวลาที่เราท้อแท้ พระองค์ก็มักจะไม่ได้แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่พระองค์จะขยายวิสัยทัศน์ของเราให้ใหญ่กว่าที่เราคิดไว้เสมอ ดังนั้นคุณไม่ควรจะจดจ่อจะเป็นพรให้แค่ลูกคนเดียวของคุณหรือไม่กี่คน ในขณะที่พระเจ้าต้องการจะขยายการเป็นพระพรของคุณไปถึงคนมากมายดุจดวงดาวบนท้องฟ้าเป็นล้าน และยิ่งพระพรใหญ่คุณก็ยิ่งต้องอดทนรอคอยพระสัญญานะครับ เพราะว่าพระเจ้ากำลังจัดเตรียมหลายสิ่งหลายอย่าง ที่อับรามมองไม่เห็น และ ตัวคุณเองก็คงจะยังมองไม่เห็นด้วยตาขณะนี้ พระเจ้ากำลังเสริมสร้างบางสิ่งบางอย่างภายในตัวคุณครับ ตัวอย่างเช่น เสริมสร้างความเชื่อ เสริมสร้างความรัก เสริมสร้างความหวังใจในพระเจ้า เสริมสร้างความชื่นชมยินดีและสันติสุข แม้คุณจะยังไม่ได้รับสิ่งที่คุณอธิษฐานขอมานานแล้วก็ตาม ณ ตอนนี้พระเจ้ากำลังเสริมสร้างอะไรในตัวอับราม คุณรู้ไหมครับ มันก็คือเสริมสร้างความหวังใจในพระองค์ให้แก่อับรามไงล่ะครับ พระองค์ทำให้เขามั่นใจในวิสัยทัศน์กว้างใหญ่ที่พระองค์ประทานให้ โดยให้เขาเงยหน้ามองดูดวงดาวมหาศาลบนท้องฟ้า ไม่ใช่เอาแต่ก้มหน้ามองดูข้อจำกัดของตัวเองนะครับ ดังนั้นพี่น้องที่รัก อย่าเอาความหวังของคุณไปผูกไว้กับความสามารถหรือทรัพยากรของคุณ แต่ให้เอาความหวังของคุณผูกไว้กับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระเจ้าแห่งจักรวาลนะครับ แล้วคุณจะได้รับการกอบกู้ฟื้นฟู หลุดพ้นออกจากความสิ้นหวัง คุณจะหายจากความหดหู่ ท้อแท้ ซึมเศร้าอยากตายทันทีเลยครับ มาถึงตรงนี้ผมก็ปิ๊งแวบระลึกได้ถึงกล้ามเนื้อของผมนะครับ คือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมไม่ได้ไปออกไปวิ่งออกกำลังกายสักเท่าไหร่ เพราะว่ามัววุ่นวายอยู่แต่กับการทำงานหาเงินให้ได้มากๆจนกระทั่งวันหนึ่งผมก็รู้สึกว่าร่างกายกระปวกกระเปียกมาก เดินนิดเดินหน่อยก็เหนื่อย ปวดแข้งปวดขาแล้ว นั่นก็เพราะแขนขามันไม่ค่อยจะมีกล้ามเนื้อไงล่ะครับ และตั้งแต่วันนั้นพอเลิกงานตอนเย็นปั๊บ ผมก็จะไปวิ่งออกกำลังกายในสวนสาธารณะ สลับกับการยกเวทน้ำหนัก ทำไปหลายเดือนหลายปี แล้วในที่สุดผมก็รู้สึกว่ากล้ามเนื้อแขนขาเริ่มมีเพิ่มขึ้นมา อาการปวดแข้งปวดขาก็ค่อยๆหายไปนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง การที่กล้ามเนื้อของเราจะแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้น มันจะต้องมีแรงมาต้านมันนะครับ เวลาวิ่งก็จะมีแรงต้านจากพื้นมาที่แข้งที่ขา มันจะต้องฝืนนะครับ ใช่ไหมครับ แต่ฝืนไปได้ระยะหนึ่งแล้ว มันก็จะอยู่ตัว กล้ามเนื้อขา มันก็จะค่อยๆแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น เวลายกเวทน้ำหนักด้วยเช่นกันนะครับ หลายกิโล มันก็จะมีแรงต้านใช่ไหมครับ แรงต้านนี้มันก็จะทำให้คุณจะต้องฝืน คือมันไม่สะดวกสบายเลยใช่ไหมครับ แต่แรงต้านนี้มันทำให้คุณมีกล้ามเนื้อแข็งแกร่งขึ้นมาไงล่ะครับ เช่นเดียวกัน การที่คุณจะเป็นคนที่มีความหวังใจในพระเจ้าอย่างแข็งแกร่งแข็งแรง แม้จะรอคอยพระองค์ตอบคำอธิษฐานมาหลายสิบปีแล้ว ก็ยังสามารถที่จะมีความหวังใจในพระองค์อย่างเข้มแข็งได้ นี่จึงเรียกว่าการเติบโตของจิตวิญญาณไงล่ะครับ ไม่ใช่เจออะไรนิดหน่อย แล้วพระเจ้าไม่เห็นตอบคำอธิษฐานสักที ก็เอาแต่ท้อแท้ท้อถอย ซึมเศร้าอยากตายอยู่ล่ำไป ถ้าเป็นแบบนี้ก็แสดงว่ากล้ามเนื้อความหวังในพระเจ้าของคุณยังอ่อนปวกเปียกมากนะครับ พี่น้องที่รักพระองค์ไม่ได้ต้องการให้จิตวิญญาณของคุณอ่อนแอปวกเปียกเหมือนเด็กทารกไปตลอดชีวิต พระองค์จึงต้องทำให้คนเจอกับแรงต้าน เหมือนกับที่อับรามรอคอยพระสัญญานาน 25 ปีกว่าจะมีลูก ระหว่างรอพระสัญญานั้น มันก็คือแรงต้านความหวังไงล่ะครับ มันก็เหมือนกับเขากำลังวิ่งออกกำลังกาย การรอคอยนานๆมันเป็นแรงต้านของความหวังนะครับ ถ้าคุณ ฝืนทนแรงต้านนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะทำให้จิตวิญญาณของคุณมีกล้ามเนื้อของความหวังในพระเจ้าที่แข็งแกร่งแข็งแรงเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเอง คราวนี้ถ้าคุณจะต้องเจอกับอะไรที่ทำให้หดหู่ห่อเหี่ยวท้อแท้สิ้นหวังอยากตาย คุณก็จะไม่สิ้นหวังอยากตายง่ายๆแล้วนะครับ คุณจะเฉยมาก เพราะอะไร เพราะคุณมีกล้ามเนื้อของความหวังที่แข็งแกร่งแข็งแรงแล้วไงล่ะครับ อาเมนไหมครับพี่น้อง คราวนี้มาดูข้อ 6 ข้อนี้สำคัญที่สุด แล้วอับรามก็เชื่อพระยาเวห์และพระองค์ทรงนับว่าความเชื่อนี้ของเขาคือความชอบธรรม เห็นไหมครับพี่น้อง ตรงนี้ เรมาที่ผมได้รับก็คือ นี่เป็นจุดเริ่มต้นของความชอบธรรมที่ไม่ได้มาจากการประพฤติ แต่มาจากความเชื่อไงล่ะครับ เมื่ออับรามเงยหน้ามองท้องฟ้าแล้ว เขาก็มีความเชื่อ และเจ้าความหวังมันก็ตามมา ความสิ้นหวังก็สลายหายไปไงล่ะครับ เขาเริ่มกลับมาเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า เรื่องที่ว่าเขาจะได้มีลูก และเขาก็เลิกแผนของเขาที่จะเอาคนใช้เอลีเอเซอร์มาเป็นทายาทแล้ว พร้อมที่จะให้พระเจ้าสร้างครอบครัวเขาให้เป็นชนชาติใหญ่ เหมือนดวงดาวบนท้องฟ้า ตามพระสัญญาของพระองค์ ในข้อ 7 พระเจ้าก็เตือนความจำอับรามว่าพระองค์เป็นใคร โดยกล่าวว่าเราคือยาเวห์ ผู้พาพระเจ้าออกจากเมืองเออ เห็นไหมครับพี่น้อง พระองค์ตอกย้ำพระลักษณะของพระองค์นะครับ จากนั้น ในข้อ 8 อับรามก็เกิดคำถามขึ้นมานะครับ พระเจ้าข้าพระองค์จะรู้ได้อย่างไรล่ะ ข้าว่าตัวข้าพระองค์จะได้ดินแดนนี้เป็นกรรมสิทธิ์ สังเกตนะครับ เขาเพิ่งจะเชื่อในข้อ 6 แต่ตอนนี้เขาก็กลับมาสงสัยอีกแล้ว ในข้อ 9 ถึงข้อ 11 พระเจ้าก็ไม่ได้ดุด่าที่เขาสงสัยนะครับ แต่พระเจ้าสั่งให้เขาเตรียมพิธีพันธสัญญาแบบโบราณที่จริงจังที่สุดก็คือผ่าซีกสัตว์แล้วก็เอามาวางตรงข้ามกัน อับรามจะต้องขับไล่อีแร้งที่บินลงมา อีแร้งก็เป็นสัญลักษณ์ของอุปสรรคหรือความชั่วร้ายที่พยายามขัดขวางนะครับ เรมาที่ผมได้รับก็คือ ความเชื่อและความสงสัยมักจะเกิดขึ้นพร้อมกันนะครับ อับรามไม่ใช่ยอดมนุษย์ เขาเพิ่งจะได้รับการฟื้นฟูความเชื่อและความหวังในพระเจ้า แต่พอมาเจอพระสัญญาใหม่เขาก็เกิดความสงสัยขึ้นมาอีก นี่คือชีวิตจริงของคริสเตียนเรานะครับ เราเชื่อในเรื่องหนึ่งแต่เรายังต้องการความมั่นใจในอีกเรื่องหนึ่ง และพระเจ้าก็พร้อมที่จะให้ความมั่นใจกับเราอยู่นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไร เราก็จะต้องต่อสู้เพื่อปกป้องความเชื่อและความหวังในพระสัญญานะครับ การที่อับรามไล่อีแร้งในข้อ 11 เป็นภาพชัดเจนว่าเมื่อเราได้รับพระสัญญาจากพระเจ้าแล้ว มันก็มักจะมีอีแร้ง เช่นคำพูดแง่ลบ ความกลัวสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจ พยายามจะมาขโมยหรือมาทำลายพระสัญญานั้น หน้าที่ของเราคือต้องลุกขึ้น ปกป้องและขับไล่มันออกไปจากความคิดของเรานะครับ ขับไล่อีแร้งไม่ได้หมายถึงคุณรีบไปหา คนที่เป็นแบบคนใช้เอเซอร์แล้วก็ทำทางลัดที่จะ ได้รับในสิ่งที่พระเจ้าสัญญาด้วยตัวคุณเองไม่ใช่แบบนั้นนะครับ แต่การขับไล่อีแร้งหมายถึงขับไล่คำพูดแง่ลบความกลัวที่มาบั่นทอน ทำลายความหวังในพระสัญญาของพระเจ้าต่างหากนะครับ ในข้อ 12 เมื่อดวงอาทิตย์ตกอับรามก็หลับสนิทและความมืดมิดอันน่าสะพรึงกลัวก็มาเยือนเขา ข้อ 13 ถึง 16 กล่าวว่าในความมืดนั้นพระเจ้าพยากรณ์อนาคตที่ชัดเจนอย่างน่าทึ่ง พระเจ้าบอกว่าลูกหลานของอับรามจะได้แผ่นดินนี้แน่นอน แต่ไม่ใช่ตอนนี้ เพราะพวกเขาจะต้องตกไปเป็นทาสของอียิปต์ก่อนถึง 400 ปี แล้วจึงจะกลับออกมา และได้มาครอบครองดินแดนที่พระองค์สัญญา เรมาที่ผมได้รับก็คือ ก่อนที่พระสัญญาจะสำเร็จก็มักจะมีความมืดมิด นี่คือความจริงที่คริสเตียนหลายคนไม่อยากจะยอมรับนะครับ คือพระเจ้าไม่ได้สัญญากับอับรามว่าทุกอย่างจะมาอย่างง่ายดาย แต่พระองค์แสดงให้เห็นว่าความมืดมิดอันน่าสะพรึงกลัว หมายถึงลูกหลานอับรามจะต้องตกไปเป็นทาสในอียิปต์ถึง 400 ปี นี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนการไปสู่พระสัญญานั้นนะครับ พระเจ้ากำลังบอกอับรามว่าเจ้าจะได้ดินแดนนี้แน่ แต่ไม่ใช่ในเวลาของเจ้า พระองค์กำลังสอนในเรื่องรอคอยในระดับที่เหนือกว่าเดิม นี่คือการฟื้นฟูความหวังในพระเจ้าที่ตั้งอยู่บนความจริง ไม่ใช่ความหวังลมๆแล้งๆว่าจะได้ทุกอย่างทันทีทันใดเหมือนความเชื่อแบบมูเตลูนะครับ สรุปเรมาเฝ้าเดี่ยววันนี้ก็คือ การกอบกู้ฟื้นฟูความหวังของอับรามในตอนนี้ มันไม่ได้จบลงที่เขาได้รับคำตอบ คือไม่ใช่พระเจ้าเสกลูกให้เขาทันที และอวยพรให้เขามีดินแดนที่อุดมสมบูรณ์สำหรับลูกหลานทันที ยังนะครับ ความหวังของเขามันไม่ได้เกิดจากการที่เขาได้รับสิ่งที่ต้องการ แต่ความหวังของเขาเกิดจากอะไรครับ ในตอนอายุ 15 ก็เกิดจากการที่เขาได้ยินเสียงพระเจ้าตรัส และเขาเชื่อวางใจในพระสัญญานั้น เขาเชื่อว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อจะรักษาพระสัญญาของพระองค์แน่นอน พี่น้องที่รัก ความเชื่อแบบนี้แหละ จึงถือว่าเป็นการกอบกู้ฟื้นฟูให้ความหวังกลับคืนมาไงล่ะครับ แล้วเขาก็หายจากโรคซึมเศร้าอยากตายทันที นี่ก็คือรากฐานที่มั่นคงที่สุดของความหวัง ต้องเป็นความหวังใจในพระเจ้าเท่านั้นนะครับ ที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตคุณให้มีความกระตือรือร้น กระฉับกระเฉง เดินหน้าต่อไปได้อย่างไม่ท้อแท้ท้อถอยเลย พี่น้องที่รัก ถ้าคุณรู้สึกหดหู่ ท้อแท้ สิ้นหวัง ซึมเศร้าอยากตาย นั่นเป็นสัญญาณว่าคุณยังไม่เชื่อวางใจในพระสัญญาของพระเจ้า คุณไม่เชื่อในความสัตย์ซื่อของพระองค์ คุณไม่เชื่อในความสามารถของพระองค์ คุณไม่เชื่อในพระคุณความรักของพระองค์ที่มีต่อคุณ และที่เลวร้ายที่สุดก็คือ คุณกำลังไม่เชื่อว่า พระองค์เป็นพระบิดาที่กำลังจัดเตรียมสิ่งดียอดเยี่ยมไว้ให้แก่คุณในฐานะที่คุณเป็นลูกสุดที่รักของพระองค์ พี่น้องครับ ความไม่เชื่อทั้งหลายนี่แหละครับ มันทำให้พระเจ้าไม่พอใจ มันคล้ายๆ พ่อที่สัญญาอะไรกับลูกไว้ แล้วลูกบอกพ่อว่า หนูไม่เชื่อคำพูดของพ่อหรอก พ่อไม่เห็นจะทำตามสัญญาสักที คุณคิดว่าพ่อจะเจ็บปวดใจมากไหมครับ แต่การที่พ่อยังไม่ให้ นั่นก็เพราะมีเหตุผลดีๆหลายอย่าง ที่มันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับ คุณรู้ไหมครับว่า ขณะที่คุณรอคอยสิ่งที่ต้องการตามพระสัญญา แต่ยังไม่ได้นั้นเป็นเพราะอะไร นั่นก็เพราะพระเจ้าอาจจะกำลังอยากจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อฝ่ายวิญญาณให้แก่คุณอยู่ไงล่ะครับ สร้างนิสัยใหม่ๆให้กับคุณ นิสัยใจเย็นของความอดทน และสร้างจิตวิญญาณของคุณ ให้มีความเชื่อ มีความรัก และมีความหวังใจในพระองค์เติบโตมากขึ้น เข้มแข็งมากขึ้น นี่คือสิ่งที่พระองค์ทำพระราชกิจภายในตัวคุณอยู่นะครับ และขณะเดียวกัน พระองค์ก็อาจกำลังทำพระราชกิจภายนอกตัวคุณไปด้วย เช่น ไปจัดเตรียมอะไรบางอย่างที่ตาคุณมองไม่เห็นอยู่ เพื่อจะเปิดประตูโอกาสให้สิ่งที่คุณต้องการนั้นมาถึงคุณในเวลาที่เหมาะสมที่สุดไงล่ะครับ นี่แหละคือพระคุณความรักของพระเจ้าที่มีต่อพวกเราที่เป็นลูกสุดที่รักของพระองค์นะครับ และเมื่อคุณบอกพระองค์ว่า พ่อจ๋า หนูเชื่อทุกสิ่งที่พ่อพูด หนูพร้อมจะใจเย็นรอคอยรอเวลาที่เหมาะสมที่สุดจากพ่อจ้ะ ถ้าพระเจ้าได้ยินคุณพูดกับพระองค์แบบนี้ พระองค์ก็จะดีใจและพอใจที่สุด อาเมนไหมครับพี่น้อง ดังนั้นพระเจ้าจึงบอกอับรามว่า เพราะเจ้าเชื่อเรา เจ้าจึงเป็นคนชอบธรรม เห็นไหมครับพี่น้อง คริสเตียนเราไม่ได้ถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมเพราะ ความประพฤติดีหรือพยายามทำตัวเป็นคนดีนะครับ แต่เพราะเรามีความเชื่อ เราเชื่อในพระบิดา เราเชื่อว่าเราเป็นลูก และด้วยความเชื่อนี้แหละ เราจึงถูกนับว่าชอบธรรม แต่ มันจะมาถึงจุดนี้ได้ มันไม่ใช่จู่ๆก็ได้นะครับ มันต้องแลกด้วย เลือดที่บริสุทธิ์ที่สุด ก็คือเลือดของพระเยซูคริสต์ไงล่ะครับ คุณไม่สามารถจู่ๆจะมาเป็นลูกของพระเจ้าได้ เพราะอะไร เพราะคุณมีความบาปอยู่ไงล่ะครับ แต่พระเยซูได้เอาความบาปของคุณไปไว้ที่พระองค์หมดแล้ว บนกางเขน พระองค์ยอมทรมานแสนสาหัส หลั่งโลหิตบริสุทธิ์ของพระองค์เพื่อ แลกเปลี่ยนให้คุณกลายเป็นคนที่ถูกนับว่าชอบธรรม ดังนั้นพี่น้องที่รัก คริสเตียนเรา คือเชื่อก่อนแล้วจึงทำไม่ใช่ต้องทำก่อนแล้วจึงจะเชื่อนะครับ พวกเรารอดโดยความเชื่อไม่ใช่ประพฤติให้ได้ครบถ้วนตามบทบัญญัติแล้วจึงจะรอด มันกลับกันนะครับ คุณรอดก่อนคุณได้มาเป็นลูกพระเจ้าก่อนแล้วคุณจึงประพฤติตัวให้สมกับการเป็นลูกพระองค์นะครับ เอาละครับถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกันให้คุณตอบคำถามต่อไปนี้โดยพิมพ์คำตอบในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ คำถามแรกก็คือพระเจ้าต้องพาอับรามออกจากเต็นท์ที่คับแคบ เพื่อให้เขาเงยหน้ามองดูดวงดาว วันนี้ คุณกำลังใช้เวลาส่วนใหญ่ก้มหน้าจดจ่ออยู่กับปัญหาเฉพาะหน้า และก็เฝ้าบ่นถึงความเป็นไปไม่ได้ของตัวเอง เปรียบเสมือนเอาแต่จับเจ่าอยู่แต่ในเต็นท์หรือเปล่า หรือคุณกำลังเงยหน้ามองดูดวงดาวหลายล้านดวงบนท้องฟ้าแล้วก็มองเห็นถึงฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแห่งจักรวาลครับ คำถามข้อ2ก็คืออับรามต้องลุกขึ้นไล่อีแร้งที่มารบกวนเครื่องถวายบูชาคำถามก็คือ ในชีวิตของคุณตอนนี้อะไรเป็นอีแร้ง เช่นคำพูดในแง่ลบความกลัวหรือสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจ ที่กำลังพยายามขโมยความหวังในพระสัญญาไปจากคุณ และคุณได้ลุกขึ้นต่อสู้เพื่อปกป้องความหวังนั้นหรือไม่อย่างไร คำถามข้อ3ก็คือพระเจ้าเผยว่าความมืดมิดอันน่าสะพรึงกลัว เช่นการที่ชาวยิวจะต้องตกไปเป็นทาสอียิปต์ 400 ปี มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการพระเจ้า วันนี้ คุณกำลังเผชิญกับความมืดมิด และคิดว่าพระเจ้าลืมพระสัญญาไปแล้วใช่หรือไม่ หรือคุณยอมรับว่าความมืดมิดที่เจ็บปวดนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในแผนการของพระองค์ที่จะเสริมสร้างคุณให้เติบโตเข้มแข็งฝ่ายวิญญาณมากขึ้น คุณคิดอย่างไรครับ คำถามข้อ 4 ก็คือ ความหวังที่แท้จริงของอับรามมาจากการได้รับสิ่งที่เขาต้องการแล้ว มันจึงทำให้เขามีความหวัง ใช่หรือเปล่า หรือว่าตรงกันข้าม แต่มาจากความเชื่อมั่นไว้วางใจในพระสัญญาของพระเจ้า ทั้งที่เขาก็ยังไม่ได้รับอะไร คำถามข้อ 5 ก็คือ แล้วความหวังของคุณในวันนี้ มันตั้งอยู่บน การที่จะต้องได้รับคำตอบในสิ่งที่อธิษฐานขอซะก่อน คุณจึงจะมีความหวัง เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า หรือว่าตั้งอยู่บนความเชื่อมั่นไว้วางใจในพระเจ้า มั่นใจในความสัตย์ซื่อของพระองค์ แม้ว่าสิ่งนั้นจะยังไม่เกิดขึ้นมาก็ตาม คุณเป็นอย่างไรครับ เมื่อคุณใคร่ครวญคำถาม 5 ข้อนี้แล้ว ก็อย่าลืมอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงให้คุณรู้ตัวนะครับ แล้วจดบันทึกลงสมุดเฝ้าเดี่ยว หรือนำมาแบ่งปันโดยพิมพ์ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เอาละครับ พรุ่งนี้เราก็จะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อในปฐมกาลบทที่ 16 บทถัดไปนะครับ มาดูว่าพระเจ้าทำอย่างไรกับอับรามต่อไป อย่าพลาดกดกระดิ่งกดติดตามอย่างต่อเนื่อง เพื่อคุณจะได้รับการกอบกู้ฟื้นฟูความหวัง ให้กลับคืนสู่ความบริบูรณ์โดยพระเจ้าและชีวิตคุณจะได้เป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนมากมายได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ